กาไม่ยากครับท่านเคยกายังไงคราวที่แล้วกาเหมือนเดิมนั่นแหละครับคราวที่แล้วเขตนี้กาเพื่อไทยคราวนี้เขตนี้ก็กาเพื่อไทยแล้วถ้าเพื่อไทยได้คะแนนเป็นที่หนึ่งเพื่อไทยจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนายกรัฐมนตรีจะชื่อศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์อย่างแน่นอนถ้าได้ที่หนึ่งไม่มียกมือให้คนอื่นครับผมดูข่าวโทรทัศน์เช้านี้ก่อนออกมาจากกรุงเทพได้ยินแกนนำพรรคการเมืองขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อพรรคนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะปกติคดีก็เยอะอยู่แล้วแกนนำพรรคประชาชนบอกว่าเที่ยวนี้เป็นการแข่งขันกันระหว่างสองพรรคตั้งรัฐบาลกันไม่พรรคใดก็พรรคหนึ่งคือพรรคสีส้มกับพรรคสีน้ำเงินไม่จริงแล้วครับพรรคสีแดงยังยืนอยู่ในจุดที่จะเป็นแกนนำในการตัดตั้งรัฐบาลด้วยส่วนพรรคสีส้มกับพรรคสีน้ำเงินเนี่ยไม่ต้องรอเลือกตั้งเขาตั้งรัฐบาลกันไปแล้วก็รัฐบาล MOA ไงครับรัฐบาลที่พรรคสีน้ำเงินมี70ที่นั่งแต่พรรคสีส้มมี150ที่นั่งไปยกมือโหวตให้เขาเรียกว่าเป็นรัฐบาลหนูถูกหวยถูกหวยสีส้มสีส้มเซ็น MOA บอกว่าให้อยู่4เดือนแก้รัฐธรรมนูญแล้วยุบสภาปรากฏว่าไปอยู่เนี่ยไม่ถึง4เดือนนะครับอยู่แล้วก็ทำโครงการคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งนายกหนูไปหาเสียงที่ไหนก็พูดแต่คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งดังนั้น MOA ให้เดือนแกอยู่แค่2เดือนแล้วยุบสภาคนละครึ่งแล้วเราก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่พี่น้องที่เคารพคนเขาก็บอกว่าเที่ยวนี้ไม่ส้มก็น้ำเงินไม่น้ำเงินก็ส้มถ้าเลือกส้มจะไม่ได้น้ำเงินเลือกน้ำเงินจะไม่ได้ส้มผมว่าไม่แน่เพราะว่าพรรคสีส้มที่ประกาศว่าจะไม่ยกมือให้กับพรรคน้ำเงินอย่างแน่นอนไม่ยกมือให้อนุทินเป็นนายกอีกต่อไปนึกว่าเขาจะไม่ญาติดีกันแล้วไม่ใช่อีกนะครับเพราะมีข้อแม้ว่าถ้าพรรคสีส้มตั้งรัฐบาลเอาน้ำเงินเข้ามาก็ได้ถ้าคุยเข้าใจตกลงนโยบายกันได้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องความแค้นเก่าจาก MOA ไปตกลงยกมือให้เขาแล้วเขาหักหลังมาก็เลยประกาศว่าจะไม่ยกมือให้เขาเป็นนายกอีกต่อไปนายกอนุทินแกบอกว่าแกไม่ได้ตัดสวัสดขาดสัมพันธ์ขนาดนั้นแกสามารถที่จะร่วมงานกับสีส้มได้ผมว่าเอาอย่างนี้ครับเอาให้สบายใจให้เขาไปเคลียร์กันเรื่อง MOA ให้จบก่อนพี่น้องกาเพื่อไทยให้ได้ที่หนึ่งเอารัฐบาลเพื่อไทยเอานโยบายเพื่อไทยดีกว่าพี่น้อง ด้วยความตั้งใจ เดินทางมาพบพี่น้อง ในวันนี้ ในนามของพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้ช่วยหาเสียง เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเดินสายไปทุกที่แต่วันนี้มาได้คนเดียวครับขาดอยู่อีกคนหนึ่ง ตกลงกันไว้แล้วนัดไว้แล้วว่าจะต้องเป็นผู้ช่วยหาเสียงเดินสายปราศัยด้วยกันแต่ท่านมาไม่ได้ อีกคนหนึ่งที่ท่านมาไม่ได้เนี่ย ชื่อทักษิณชินวัตรครับ ยังจำทักษิณชินวัตรได้ไหมครับ ตั้งใจว่าจะมา แต่เขาพาไปไว้ในเรือนจำ แต่พี่น้องครับ เห็นไหมครับ พอพูดถึงชะตากรรมของนายกทักษิณเนี่ยไม่ก็ติดติดดับดับ เพราะว่าโดนบอบช้ำตลอดมา แต่วันนี้ แม้ว่านายกทักษิณมาด้วยตัวเองไม่ได้ แต่ได้ส่งเลือดเนื้อเชื้อไข มาแทนหัวใจมาคารวะพี่น้อง ชาวสีคิ้วมาเพื่อบอกพี่น้องชาวสีคิ้วว่าพรรคเพื่อไทยขอบคุณและอบอุ่นที่คนที่นี่เขตนี้ ให้ความสนับสนุนผู้สมัครและพรรคเพื่อไทยตลอดมา ส่งลูกชายคนโตมาครับพานทองแท้ชินวัตรครับ มาคารวะพี่น้องที่นี่ด้วยครับ มาเพื่อเชียร์พัชระ ของเราเบอร์ 5อยู่ตรงนี้ด้วยอ้าวมีพวงมาลัยเป็นกำลังใจครับเราตั้งใจมานครราชสีมา เพราะคราวที่แล้วปี 66 โคราชมี 16 เขต พี่น้องเทคะแนนเลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไปทำหน้าที่ถึง 12 จาก 16 เขต มาเที่ยวนี้ โดยเฉพาะเขตนี้ เราได้รับ ความกรุณาได้รับการสนับสนุนจากพี่น้อง มาตั้งแต่ รัฐมนตรีประเสริฐเลขาธิการพรรค จนมาถึงพัชระ ผู้เป็นลูกไม้หล่นใต้ต้น เข้าไปทำงานเป็นสสรุ่นใหม่มีคุณภาพของพรรคเพื่อไทย ไม่มาไม่ได้แล้วครับ ไม่มาเดี๋ยวหาว่าหัวใจห่างกัน แล้วมาแล้วขออนุญาตพูดอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมา ว่าเที่ยวนี้ นครราชสีมา มี 16 เขตเพื่อไทยขอรับการสนับสนุนจากพี่น้องทั้ง 16 เขตยกจังหวัดไปเลยครับเพื่อไทยทั้งสองใบ กาไม่ยากครับท่านเคยกายังไงคราวที่แล้วกาเหมือนเดิมนั่นแหละครับ คราวที่แล้วเขตนี้กาเพื่อไทยคราวนี้เขตนี้ก็กาเพื่อไทย แล้วถ้าเพื่อไทยได้คะแนนเป็นที่หนึ่ง เพื่อไทยจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล นายกรัฐมนตรีจะชื่อศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ยศชนันวงศ์สวัสดิ์อย่างแน่นอนถ้าได้ที่หนึ่งไม่มียกมือให้คนอื่นครับ ผมดูข่าวโทรทัศน์เช้านี้ก่อนออกมาจากกรุงเทพ ได้ยินแกนนำพรรคการเมือง ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อพรรคนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะปกติคดีก็เยอะอยู่แล้ว แกนนำพรรคประชาชน บอกว่า เที่ยวนี้ เป็นการแข่งขันกันระหว่างสองพรรค ตั้งรัฐบาลกันไม่พรรคใดก็พรรคหนึ่ง คือพรรคสีส้มกับพรรคสีน้ำเงิน ไม่จริงเลยครับ พรรคสีแดงยังยืนอยู่ในจุดที่จะเป็นแกนนำในการตัดตั้งรัฐบาลด้วย ส่วนพรรคสีส้มกับพรรคสีน้ำเงินเนี่ยไม่ต้องรอเลือกตั้งเขาตั้งรัฐบาลกันไปแล้วก็รัฐบาล MOA ไงครับ รัฐบาลที่พรรคสีน้ำเงินมี70ที่นั่ง แต่พรรคสีส้มมี150ที่นั่งไปยกมือโหวตให้ เขาเรียกว่าเป็นรัฐบาลหนูถูกหวย ถูกหวยสีส้ม สีส้มเซ็น MOA บอกว่าให้อยู่4 เดือนแก้รัฐธรรมนูญแล้วยุบสภา ปรากฏว่า ไปอยู่เนี่ยไม่ถึง4 เดือนนะครับ อยู่แล้วก็ทำโครงการคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง นายกหนูไปหาเสียงที่ไหนก็พูดแต่คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งดังนั้น MOA ให้อยู่4 เดือนแกอยู่แค่2 เดือนแล้วยุบสภาคนละครึ่ง แล้วเราก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่ พี่น้องที่เคารพ คนเขาก็บอกว่า เที่ยวนี้ ไม่ส้มก็น้ำเงินไม่น้ำเงินก็ส้ม ถ้า เลือกส้มจะไม่ได้น้ำเงิน เลือกน้ำเงินจะไม่ได้ส้มผมว่าไม่แน่ครับ เพราะว่าพรรคสีส้มที่ประกาศ ว่าจะไม่ยกมือให้กับพรรคน้ำเงินอย่างแน่นอน ไม่ยกมือให้อนุทินเป็นนายกอีกต่อไป นึกว่าเขาจะไม่ญาติดีกันแล้วไม่ใช่อีกนะครับเพราะมีข้อแม้ว่าถ้าพรรคสีส้มตั้งรัฐบาลเอาน้ำเงินเข้ามาก็ได้ถ้าคุยเข้าใจตกลงนโยบายกันได้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ความแค้นเก่าจาก MOA ไปตกลงยกมือให้เขาแล้วเขาหักหลังมา ก็เลยประกาศว่าจะไม่ยกมือให้เขาเป็นนายกอีกต่อไป นายกอนุทินแกบอกว่าแกไม่ได้ตัดสวาทขาดสัมพันธ์ขนาดนั้น แกสามารถที่จะร่วมงานกับสีส้มได้ผมว่าเอาอย่างนี้ครับเอาให้สบายใจให้เขาไปเคลียร์กันเรื่อง MOA ให้จบก่อนพี่น้องกาเพื่อไทยให้ได้ที่หนึ่งเอารัฐบาลเพื่อไทยเอานโยบายเพื่อไทยดีกว่าพี่น้อง นโยบายเพื่อไทย บอกพี่น้องรัวๆเป็นชุดนะครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล มีนโยบายล้างหนี้ประชาชนทั้งหนี้ครัวเรือนหนี้นอกระบบหนี้ผู้สูงอายุและหนี้คนทำงาน ที่นั่งอยู่เนี่ยใครเป็นหนี้บ้างยกมือ ไม่น่าเชื่อครับ ผมนึกว่ามาแต่เศรษฐีสีคิ้ว พอถามเรื่องหนี้ยกกันพรึบพรับพรึบพรับกลัวเสียโอกาสตกขบวนนโยบาย ถ้าใครเป็นหนี้นอกระบบ เพื่อไทยเป็นรัฐบาลให้กู้เงินยอดเงิน 50,000 บาทดอกเบี้ยต่ำเอาไปเคลียร์หนี้นอกระบบทันทีไม่ต้องจ่ายร้อยละ 20ร้อยละ 3ต่อวัน ใครอายุเกิน 60ยังเป็นหนี้ธนาคารของรัฐ ถ้ายอดหนี้ไม่เกิน 100,000 บาทยกหนี้ไปเลยยกเลิกเป็นอิสระไม่ต้องมีหนี้อีกต่อไปอย่างนี้เอาหรือไม่เอา คุณแม่ข้างหน้าตบมือดีใจมาก สันนิษฐานว่าเป็นหนี้ หรือถ้าไม่เป็นหนี้ ก็อย่าเพิ่งเตรียมการไปก่อหนี้นะครับ บางคนอายุเกิน60ไม่มีหนี้เลยครับพอได้ยินโครงการปั๊บคิดเลยเดี๋ยวกูไปกู้ให้เป็นหนี้ อย่าเพิ่ง ไอ้ไม่เป็นหนี้เนี่ยดีอยู่แล้ว คนทำงานถ้าเป็นหนี้ธนาคาร ไม่เกิน 200,000 บาทเพื่อไทยเป็นรัฐบาล จ่าย 10% ยกเลิกหนี้ไปเลย ถ้าเป็นหนี้ธนาคารรัฐ 200,000 จ่าย 20,000 จบ 180,000 จ่าย 18,000 จบ อย่างนี้เอาไหมครับ เพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าไฟไม่เกิน3 บาท 70 สตางค์ต่อหน่วยอย่างแน่นอน เพื่อไทยเป็นรัฐบาล ใครที่รายได้ต่อเดือนไม่ถึง 3,000 บาท แสดงว่าอยู่ไม่พ้นเส้นความยากจนจากข้อมูลของสภาพัฒน์ ซึ่งคนกลุ่มนี้เราสำรวจมาแล้วมีประมาณ 3,400,000 คนทั่วประเทศ รวมถึงผู้ป่วยติดเตียง รวมถึงผู้สูงอายุที่ไม่มีรายได้อื่นนอกจากเบี้ยยังชีพคนชรา รวมทั้งคนทำงานที่รายได้อาจจะมีแต่ไม่ถึงเดือนละ 3,000 ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล มีนโยบายคนไทยไร้จน พาคนไทย 3,400,000 คนข้ามเส้นความยากจนมาด้วยกัน ใครรายได้ต่อเดือนไม่ถึง 3,000 รัฐบาลเพื่อไทยเติมให้ครบ 3,000 เช่น ถ้าพี่น้องมีรายได้เดือนละ 1,200 บาท รัฐบาลเพื่อไทยเติมให้อีก 1,800 เป็น 3,000 มีรายได้เดือนละ 2,500 เติมให้อีก 500 เป็น 3,000 ไม่มีรายได้เลยแม้แต่บาทเดียวสมมุติเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็เอาไปเต็มๆ 3,000 นี่คือการพาคนไทยเพื่อนร่วมชาติข้ามพ้นเส้นความยากจน ไม่ต้องนั่งคิดถึงอาหารมื้อต่อไป คิดถึงอนาคตที่ไกลกว่านั้นดีกว่านั้นได้ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ถามคนสีคิ้วแบบเปิดๆนะครับไม่ต้องอายไม่ต้องปิดกัน ใครแทงหวยบ้างยกมือ ไม่น่าเชื่อครับ คนเป็นหนี้เป็นคนคนเดียวกับคนที่แทงหวยครับ พอยกมือแสดงตัวปั๊บเห็นชัดมาก พี่น้อง ปกติหวยออกเดือนละกี่งวด2 งวด ถ้าถูกก็ได้ตังค์ผิดเจ้ามือกินถูกไหมครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลภายใน3 เดือนหวยออกเดือนละ4 งวดแน่นอน เอาหรือไม่เอา ดีหรือไม่ดี หวยออกเดือนละ4 งวดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นก่อนคือคนไทยฝันกันไม่ทันครับ แต่นี่คือนโยบายหวยเกษียณของรัฐบาลเพื่อไทย หวยออกทุกวันศุกร์5 โมงเย็น5 โมงเย็นหวยออก5 โมงเย็นหวยออกรางวัลที่1รางวัลละ1 ล้านบาท5 รางวัลรางวัลชมเชย 1,000 บาท10,000 รางวัลมีให้ทุกงวด ซื้อหวยถูกหวยได้เงิน ซื้อหวยไม่ถูกเจ้ามือไม่กินรัฐเก็บเงินไว้ให้อายุครบ60เบิกคืนได้ทุกบาททุกสตางค์อย่างนี้ถูกใจไหม ถ้าถูกใจก็ต้องเลือกเพื่อไทย2 ใบใครตัดสินใจเด็ดขาดว่าเลือกเพื่อไทย2 ใบขอเสียงดังๆหน่อย ดังๆหน่อย